ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์ของในโพสต์ Facebook เราอาจจะเป็น Facebook ของคนไทยเลยนะผมที่มาคอมเมนต์ Facebook เราเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตรงเว็บไซต์ kmm-th กันนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้กันได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตัวด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะก็กดไปแล้วผมเด็ดผมก็อาจจะช้าหน่อยเนาะก็รอสักครู่นะครับผมอ่ะแล้วก็นี่เลยเนาะพอเราได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วทีนี้หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้เราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลของเราขึ้นมาเป็นแบบนี้ผมเป็นการสร้างรหัสและอีเมลของเราขึ้นมาเพื่อทำการสมัครหรือว่าหากใครที่มีบัญชี Google Gmail กันอยู่แล้วแล้วอยากที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ของเราเลยเราก็ยังสามารถที่จะเลือกตรงด้านนี้ผมเพื่อทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้เนาะหรือหากสำหรับผู้ชมคนใดแล้วผมได้มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครไว้ได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตรงเว็บไซต์ kmm-th กันครับผมในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลย ก็จะมีหมวดหมู่และก็บริการให้เราได้สามารถที่จะเลือกใช้งานทำการกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ ให้เราดูนะผมว่ามียอดเงินแล้วก็สามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้ หรือว่าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้ว อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกอาจจะไม่มียอดเงิน หรือว่าใครที่เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้เคยเติมเงินกันเอาไว้ผมและไม่มียอดเงินก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามา ที่ในส่วนหน้าต่างกันตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็เราได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างการเติมเงินผมที่หน้าต่างด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาและเติมเงินกันได้ อ่ะแล้วก็ยังจะมีช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้เลือกกันได้ด้วยนะผมในการเติมเงินเขาก็มี4ช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อทำการเติมเงินกันเลยเนาะหากเราสนใจสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงิน4ช่องทางนี้เราก็เลือกกันไปได้ทำการเติมเงินนะผมเพียงเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้ทำการเติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเติมเว็บไซต์เรากันไปได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่นะผมเราก็เลือกแพลตฟอร์ม Facebook เราก็ไปก่อนได้เลยนะผมทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่อ่ะหมวดหมู่เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะเลือกนะผมเพิ่มคอมเมนต์ของตัวโพสต์ Facebook ก็อยู่ตรงนี้เลยเราได้กดกันไปอ่ะแล้วก็พอได้เลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่ทีนี้เราก็เลือกบริการแล้วบริการของเราจะเป็น Facebook คนไทยนะผมที่เขามาเมนต์ก็อยู่ตรงนี้เลยให้เราได้กดกันไปอ่ะแล้วพอเราได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้กดกลับมาที่ตรงโพสต์ Facebook เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วก็ได้ลิงก์ของตัวโพสต์ Facebook เรากันมาแล้วให้เอาลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้เราได้พิมพ์คอมเมนต์ตามที่เราต้องการนะครับผมเดี๋ยวเราผมก็ได้พิมพ์ให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมคอมเมนต์ที่ผมพิมพ์ไปเนาะก็จะประมาณนี้เลยอ่ะแล้วก็เราพอเราได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนที่เราต้องการกันได้แล้วผมทีนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่ะก็เท่านี้เองนะผมในขั้นตอนการทำเนาะแล้วพอเราได้สั่งซื้อกันไปแล้วในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยแต่แถมในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยเพียงแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้หรือว่าได้กดคลิกเข้ามาที่ในประวัติการสั่งซื้อนะผมแล้วเขาก็จะเด้งเรามาให้ดูในส่วนของออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปเป็นแบบนี้เลยอย่างออเดอร์ที่เราผมได้ทำการกันไปเมื่อกี้สักครู่นะผมเป็นการเพิ่มคอมเมนต์ของในตัวโพสต์ Facebook คนไทยเนาะเขาแจ้งบอกกันมาว่านะผมรอดำเนินการและจำนวนที่สั่งซื้อกันไป20อะไรยังไงนะผมเราก็รอกันไปก่อนได้สักครู่ไม่ต้องไปเดือดร้อน หรือหากสำหรับผู้ชมคนใดนะผมได้เข้ามาทำการสั่งซื้อตามผมนะผมแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ากำลังสั่งซื้อแล้วผมแล้วยอดออเดอร์มีความผิดพลาดอะไรยังไงนะผมก็ให้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปแล้วเขาจะขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้2ช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เผื่อสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ก็เกิดมีปัญหาและขัดข้องยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาที่ในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เอ๊ยไม่ใช่ผมขอโทษด้วยเนาะที่สามารถที่จะกดกลับมาที่ในตัวหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ผมแล้วก็มาเลือกกดตามที่ผมบอกไปแล้วก็เลือกช่องทางในการติดต่อสอบถามกันได้เลยเนาะอะก็ตรงนี้ผมเป็นการแก้ปัญหาสำหรับคนที่เกิดปัญหาหรือว่าหากสำหรับใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องแต่รู้สึกสนใจอยากจะลองให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูนะผมเรายังสามารถที่จะแนะนำเพื่อนของเรากันได้ด้วยเผื่อใครอยากจะลองให้เพื่อนเราเข้ามาใช้งานตามเราดูนะผมเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้ก็คือหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนนะผมพอเราได้เข้ามากันแล้วทีนี้เราก็มากดคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนแล้วก็คนรู้จักของเราแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์แล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามานะผมแล้วใช้เงินนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แล้วหรือว่าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาทำการกันไปแล้วอาจจะสั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะดูยอดกันดีกว่าหรือว่าไม่ให้เป็นการล่าช้าอะไรยังไงเราก็ลองกลับมาดูกันได้ผมในตรงโพสต์เฟซบุ๊กเราว่าคอมเมนต์เขาขึ้นมาให้กับเราหรือยัง ผมก็ขึ้นมาเร็วมากเลยนะผมเดี๋ยวผมจะลองนี้หน้าจอเช็คดูดีกว่าเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดคอมเมนต์ของในตัวโพสต์ Facebook เรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วและแถมที่เราทำกันไปก็คือ Facebook คนไทยที่เขามาเม้นต์ก็เพิ่มขึ้นมาทันทีเป็นแบบนี้เลยและวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อสำหรับใครที่ได้เข้าไปดูกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้าทำตามก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เพื่อได้ที่จะมาเข้าใช้งานหรือว่าจะเข้าทำตามผมกันได้เลยวิธีขั้นตอนก็ไม่ได้ยากแค่สั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่แล้วผมเผื่อยอดอาจจะไม่ขึ้นทันทีแบบของผมเนาะเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปผมแค่นั่งรอตามที่เขาได้แจ้งบอกเวลากันไปก่อนผมอาจจะ10นาที15นาทีหรือว่ายังไงก็รอกันไปก่อนหรือว่าบางทีเขาอาจจะขึ้นมาสักทีละ1ทีละ2เราก็รอกันไปก่อนเนาะแต่ถ้าหากว่ารอกันไปแล้วไม่ขึ้นเลยหรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วอาจจะมีปัญหายังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้ในการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนกันไปเนาะหรือว่าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ใช้งานไปแล้วอยากที่จะลองกลับไปใช้งานเว็บไซต์กันอีกในเว็บไซต์เขาก็ยังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันกันด้วยเผื่อใครที่ใช้งานไปแล้วเกิดติดใจอยากจะลองใช้งานก็มาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อได้ไปใช้งานแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเข้าเว็บไซต์กันได้เลยอะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีจะพูดมากแล้วหากว่ายังพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยเนาะหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนได้ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณครับ